เราก็อยู่กับเกม PUBG Mobile นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องอะไรดี เปิดกล่องฟรีก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะไหนวะ กล่องทหารนะ อยากได้ชุดนี้นะ <laughs> ชุดอะไรอะชุดว่ายน้ำนะคะ สีชมพู ตอนนี้เรามีเงินอยู่แสนเจ็ดแสนแปด เราจะเปิดให้หมดเลยนะทุกคน มันน่าจะเปิดได้ครั้งทีละสิบกล่องนะ เปิดได้ไหมครั้งละสิบไม่ได้เนาะ กดแบบรัวๆเลย อ๋อ มันเพิ่มครั้งทีละเจ็ดพัน แสนแปดนี่คือจะได้ชุดไหม ไม่ออก ทุกคนว่ามันจะออกไหม แล้วมันก็ให้กดครั้งละกล่องหรือไงเนี่ย กี่กล่องแล้วเนี่ย โอ้ หมดแล้วอ่ะ <laughs> แสนแปดไม่หมด ไม่ได้ไม่ออก จริงๆอยากได้ชุดนี้นะ แป๊บเดียวหมดเลยเนาะเงิน เอาอะไรดีอ่ะ เปิดกล่องอะไรดีในดูอยู่ไอ้ตัวนี้ดิ หลอมได้เท่าไหร่ อันนี้เราเปิดไปหมดแล้วนะ อันนี้เปิดทุกวันนะ มันก็เลยไม่มีอะไรให้เปิด เฮ้ย อะไรเนี่ย สปีดสองคืออะไรไม่รู้ มีอะไรให้เปิดอีกไหม ไม่มีแล้วนะ อันนี้คืออะไร อ๋อ ไม่ได้ มันต้องหลอมสามสิบ เปิดรถดีกว่าเนาะ เปิดรถ เปิดรถ เรามีเงินอยู่แปดพันยูซีนะ ลองเปิดเล่นขำๆแล้วกันนะ ใช้คูปองสิ อืม มันไม่น่าออกหรอกเนาะพูดถึงอะ <laughs> แต่ว่าเปิดให้เพื่อนได้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ยังไม่เล่น นี่ก็ชวนจัง ร้อยห้าสิบ อืม น่าเสียดาย น่าเสียดาย โอ้โห ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้แปดพันยูซี เริ่มเยอะแล้ว อืม ถ้าได้นี่ฮาเลยนะเนี่ย แปดพัน ยู ซี นี่ โอมจงมา จงมา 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 มาไม่มา ไม่มา โอ้ น่าจะไม่ได้แล้วแหละทุกคน เพราะว่ามัน แบบไม่เร็วนะ โอมจงมา จงมา โอมจงมานะ ถ้าเร่งความเร็วมันจะลดลงเหรอ ครั้งนี้แล้วก็ครั้งต่อไปมันจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย อืม ขอให้ได้ ขอให้ได้ ไม่อยากเติมตังค์เพิ่มนะ สองพันห้า ยู ซี ขอทำใจแป๊บนึง สาม สอง หนึ่ง ไป เออ เอาสรุปคือ ไม่พอนะคะทุกคน ตอนนี้เราติดอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ สอง สองพันห้ามันไม่พอ มันต้องเติมตังค์ พันแปดแล้วกันนะ โอ้โหใครโทรมาวะ เราแบบเร่งความเร็วเลยไหม เร่งความเร็วไปเลย ไม่ได้ก็พอจบ โอม ขอให้ได้ ขอให้โดน นะ ขอให้รถจงมา จงมา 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 ดู <laughs> อยากจะลองร้องเลยร้องไห้ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย เริ่มใหม่หมด อันนี้เปิด เปิดไม่ขำแล้วนะ เสียเงินไปฟรีๆนะทุกคน หมด ยู ซี ไปแล้ว เท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้ ลีลา ช้าก็ลีลา สองพันห้า ถ้าเรากดรับมันจะมันจะเสียอะไรไหมเนี่ย อืม สองพันห้าหรอ สองพันห้าก็เหลืออีกตั้งเจ็ดพันห้าเดี๋ยวดูซิว่าเจ็ดพันห้ามันก็ต้อง โห สามพันเจ็ดนี่ยังไม่พอเลยนะเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเนาะ พักก่อนนะ ถ้ามันยังอยู่ก็ อาจจะ ได้ลดนะ ถ้ากิจกรรมยังอยู่ ถึงวันนี้หนึ่งวันไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดือนหน้า เดือนหน้าอาจจะได้ อาจจะได้ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปแล้วกันนะ อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ มีแค่ร้อยหนึ่งเอง อันนี้ต้องพันห้าเนาะ ถ้าซื้อ ได้ ถ้าจะซื้อก็คือได้ผม เอาไม่เอาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมารอชมในคลิปถัดไปนะคะ